อ่า ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทอดต่อไปเลยนะครับ เพื่อให้มีความต่อเนื่องนะครับของวิดีโอ เดี๋ยวผมจะลบอันนี้ทิ้งไปก่อน อ่า จำได้แล้วครับ ฟังก์ชัน echo เนี่ย เอาไว้สำหรับพิมพ์ออกมานะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เรามารู้จักกับตัวแปรต่างๆนะครับ ใน php อ่า เดี๋ยวผมทำตัวแรกเลยนะครับ int เท่ากับ หนึ่ง อย่างนี้นะครับ คืออะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ตรง string int เนี่ย มันจะเราสามารถที่จะกำหนดอะไรไปก็ได้นะครับ ผมจะกำหนดเป็นชื่อผมนะครับ อย่างนี้ก็ได้ string jeep เท่ากับหนึ่ง อย่างนี้นะครับ อ่า string aaa เท่ากับสอง ก็ได้นะครับ อย่างนี้ ไม่มีปัญหานะครับ แล้วแต่เราเลย คือมันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะสมมุติขึ้นมานะครับ สร้างขึ้นมาได้ แล้วก็เอามาเก็บค่า ตัวแปรนะครับ ตัวแปรในภาษา php เนี่ย หรือภาษาไหนๆก็ตามเนี่ย มันจะมีไว้สำหรับเก็บค่านะครับ เอาไว้ เอาไว้เก็บค่า ใช้สำหรับการประมวลผลนะครับ อืม อันนี้นะครับ แล้ว <coughs> เอ่อ ผมขอบอกถึง เออ เขาเรียกว่ารูปแบบก่อนนะครับ รูปแบบเนี่ยก็คือ เราจะต้องใส่สตริงอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ย ก็เป็นชื่อของตัวแปร string jeep เนี่ยก็คือเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า jeep นะครับ ซึ่งเวลาเราจะเอาไปใช้เนี่ย เราก็ทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ echo string jeep มันก็จะส่งค่าหนึ่งออกมาทางหน้าจอนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ค่าหนึ่งก็จะออกมา แต่ถ้าเราบอกว่า เอ้ย เราเอา เอ เอ ออกมานะครับ ปึ๊บ เซฟนะครับ เมื่อกี้ผมเซฟไฟล์แล้วก็เซฟนะครับ ตรงนี้ ซึ่งผมเซฟไปแล้ว เซฟปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะเอาค่าสองออกมา อ่า เห็นไหมครับว่าไม่ยาก ต่อมา นะครับ ผมก็เอาตัวแปรมาบวกกัน บวก สิ่งคิดนะครับ ตึ๊บ เห็นไหมก็จะกลายเป็นสาม สอง บวกหนึ่งก็เป็นสามนะครับ ถูกต้องแล้ว เออ ซึ่งตัวแปรในภาษา php นะครับ มีประมาณ เดี๋ยวผมนับก่อนนะครับ มีพวก integer float float double นะครับ แล้วก็พวก string นะครับ แล้วก็ค่าความจริงนะครับ true false อ่าทำผมเขียนให้ดูนะครับ มี integer แล้วก็พวก float นะครับ แล้วก็ string แล้วก็ boolean boolean เนี่ยจะเป็น true false อ่า <coughs> ตึ๊ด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 อยู่กลางจอนะครับ integer คืออะไรครับ integer คือเลขจำนวนเต็มนะครับ เลขจำนวนเต็มคือเลขอะไร เลขตั้งแต่ลบ ลบอะไรก็ช่างนะครับ ลบหนึ่งลบสองลบสามอะไรว่าไป แล้วก็ศูนย์นะครับ แล้วก็บวกหนึ่งไม่ใช่บวกหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งสองสามอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าศูนย์หรือว่าลบหนึ่งลบสองอย่างนี้ ถือเป็นเลขแบบ integer นะครับ ก็อย่างที่ผมกำหนดให้ดูนะตัวนี้เป็น integer นะครับ อันนี้ integer อ่า ต่อมานะครับ float float เนี่ยเอาไว้เก็บเลขจำนวนจริง เลขจำนวนจริงก็คือเป็นพวกเลขทศนิยมนะครับ เป็นพวก หนึ่งจุดหนึ่ง อย่างเงี้ย สองจุดสอง ศูนย์จุดห้าห้าห้า อย่างเงี้ย ไอ้พวกมีจุดทั้งหลายเนี่ย ถือว่าเป็น float ทั้งนั้นนะครับ เป็น float อ่า เป็นพวกเลขจำนวนจริงเนี่ยเป็น float ต่อไป string ครับ string เนี่ยจำไว้เลยนะครับ จะมีเครื่องหมาย เขาเรียกว่าเครื่องหมาย double quote นะครับ อยู่ตรงงองูนะครับ ต้องกดจิ๊ฟก่อน กดปุ๊บ แล้วก็ใส่ค่าเข้าไป ปุ๊บ แล้วตามด้วยปิดอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ string string เนี่ยจะใส่ได้อะไรก็ช่างที่เราพิมพ์ได้ในคีย์บอร์ดเนี่ยใส่ได้หมดนะครับ อะไรที่เราพิมพ์ได้ในคีย์บอร์ดเนี่ยใส่ได้หมดเลย ตัวนี้จะไม่สามารถเอาไปประมวลผลเป็นเป็นบวกลบคูณหารได้นะครับ string เนี่ย อ่า ต่อมานะครับ true false true false เนี่ยก็จะมีแค่สองค่า มันเป็นค่าความจริงครับ เอาไว้ใช้กับพวก if นะครับ พวกการใช้ if คือการทำงานแบบมีเงื่อนไขนั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวลองมามาใช้งานดูนะครับพวกนี้ เดี๋ยวผมก๊อปไปอีกไฟล์หนึ่ง กด ไฟล์ new นะครับ วางไว้ เดี๋ยวมันจะทับกันนะครับ เดี๋ยวมี error อ่า ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไปทีละตัวเริ่มจาก float float นะครับ แล้วก็กำหนด หนึ่งจุดหนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เวลา echo มันก็จะเอา หนึ่งจุดหนึ่ง ออกมาก็คงไม่ต้องทำให้ดูนะ เอ่อ ซึ่งตัวแปรในภาษา php เนี่ย ก็จะมีข้อดีนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยคือ สามารถที่จะใส่อะไรก็ได้ครับ มั่วๆใส่เข้าไปเลย แต่ภาษาอื่นอย่างเช่นพวกภาษา P ภาษา C เนี่ยทำไม่ได้นะครับ ภาษา C เอย Java เอยเนี่ยทำไม่ได้นะครับ อย่างนี้ อยู่ดีๆจะมาใส่ string อย่างนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวอีกหน่อย indie นะครับ ใส่ true false เข้าไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ int อีกทีหนึ่งเงี้ย อย่างนี้เนี่ย ถ้าเป็นพวกภาษาสคริปต์เนี่ยจะยอมนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกภาษาที่เป็นที่ที่มันต้อง compile เนี่ยจะไม่ได้นะครับ จะ error ทันทีเลยนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลองทายสิครับว่ามันจะส่งอะไรออกมา รู้ยังครับตัวนี้ อันดับแรกเนี่ยมันจะเอา หนึ่งจุดหนึ่ง ใส่เข้าไปก่อนนะครับ อันดับสองเนี่ยมันจะเอาคำว่า string ใส่เข้าไป อันดับสามเนี่ยมันจะเอาค่า true ใส่เข้าไปนะครับ จะเห็นว่าค่า true เนี่ยมันจะไม่มีอะไรครอบนะครับ ถ้าเราเอา true แล้วเอาไอ้ตัวเนี้ยครอบไป มันจะกลายเป็น string true ทันทีนะครับ มันจะไม่ใช่ค่า true นะครับ อ่า ตัวสุดท้ายเนี่ยเราเลขหนึ่งใส่เข้าไป คิดว่ามันจะเอาเลขอะไร เอ้ย มันจะเอาอะไรออกมาครับ อ่า ลองเซฟแล้วรันดูครับ เซฟปุ๊บแล้วกด refresh เห็นไหมครับ เอาหนึ่งออกมา โปรแกรมนะครับ โปรแกรมทุกภาษาเนี่ย มันจะเริ่มทำงานจากบรรทัดแรก ไปจนบรรทัดสุดท้ายนะครับ ไปจนบรรทัดสุดท้าย อันนี้ก่อนนะครับ ต่อมาอันนี้ ต่อมาก็อันนี้ ต่อมาก็อันนี้ สุดท้ายเนี่ย มันก็เลยเอาค่าตัวสุดท้ายเนี่ยที่มันใส่เข้าไปเนี่ย เอาออกมาแสดงนะครับ ก็อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับ ก็เอาค่าหนึ่งมาแสดง เห็นไหมครับ อ่า ก็สำหรับเรื่องของ เอ่อ variable ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณสี่อย่างนะหลักๆนะครับ ก็ลองกันไปลองเล่นกันดูนะครับ สำหรับ เอ่อ เดี๋ยววิดีโอหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการกับสตริงนะครับ อย่าอย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเล่นอะไรสนุกๆนะครับ พบกันในวิดีโอถัดไปนะครับ